สวัสดีค่ะพี่น้อง สู่บ้าน ผู้ที่ยัง คอยติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์ ให้แม่สังเวียนกดติดตามให้นำแน่เด้อผู้เบิ่งใหม่ก็ได้เปิดไปพ้อแล้วก็ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ผู้ละเทื่อสองเทื่อก็ยังดีเนาะเพราะสิได้มีกำลังใจ ผู้ใดบ่ทันได้ฮู้จักว่าหากเมืองเหงาเมืองแก่นเมืองเป็นจังไดก็ฟังเอาเด้อมื้อนี้ก็มีกอลัมน์ คอง14ก่อนที่6อันก่อนที่5ก็ว่าออกไปแล้วคือ หากเมืองเพิ่นว่าอันนั้นก่อนที่5เนาะ
ปวกเมี่ยง
ต้นไม้ก็ต้องมีหากยับขึ้นจากหากได้มื้อนี้เป็นยับขึ้นจากหากยับขึ้นมาใส่เหงา <laughs> เอ้ยเหงาติดดินนี่แหละเนาะ <coughs> โอ้ย
ไอโอ้ย
เว้าไปเว้ามาก็ I love you แล้วล่ะ <laughs> สี่แล้วผู้เฒ่าเนาะเฮ็ดจังไดโรคภัยไข้เจ็บก็มาเบียดมาเบียนก่อนใหม่ๆเนาะ ก่อนใหม่ก่อนเก่าก็เปิดไปแล้วก็อัดไปแล้วก็ได้ฟังอยู่ดอกว่าก่อนใหม่ยันบ่ได้ฟังน้ำหมู่ซะดอกเอาเว้าแล้วก็บ่ตายหัวมันได้อยากอายผู้อยากอายคน หาเขาแก้ผ้าอาบน้ำให้ <laughs> ทาแป้งมนๆเด้ห่างเทื่อ
ผมบ่อยากตายก็ไปบวช
ฮะ
บ่อยากตายก็ไปบวช
เว้าคัก
ไม่
เอาไปบวช
พระ ตายมิแต่ว่ามรณภาพเรียกว่าตายเสีย
โอ้แน่มันก็ห่างตายคือเก่านั่นล่ะคือล่มคักแต่
บ่ล่มหรอกซ้ำนี่
บ่เป็นหยังดอกเนาะ เอาฟังก่อนเงาเมืองขึ้นมาจากหากแล้วบัดนี้มาตั้งอยู่ดินเป็นเงามาเด้อบัดนี้เด้อก่อนที่6แล้วคนฟังเอ๋ย ชะลาสิได้น้อเก่าพวกเฒ่าเก่าเพิ่นเคยสอนละคอยฟังตอนไหนของให้ม่วนใจผู้ฟังบัน ละของสมัครกันเฮานี่หากมีมาตั้งแต่เก่าบ่แม่นเดา คันและดนหากเขียนละคนแต่เรื่องจริงเอ้ย โดยเฉพาะน้อยอย่างอิงบ่มีสิ่งเสมอเมื่อละวันปีเดือนหมุนวนชีวิตคนโอ้ยกะหมุน พร้อม และตามฉันซ่อมคันดูแล้วฤดูกาลก็หมุนเปลี่ยน แม่สังเวียนผู้กล่าวเว้าแม่สังเวียนผู้เว้าก็ยัง เท่าดอกกัวเดิม แม่นบ่หมู่เจ้าว่าแต่ข่อยผู้ลำอยู่ซุมื้อก็ยังเฒ่าขึ้นซุมื้อซุมื้ออ่ะฝ้าวฟังฝ้าวจองเด้อผู้ใดบ่ทันได้มีหมอลำงานในบุญกฐินก็ได้ แล้วฉันเลยได้กล่าวเพิ่มลำเสริมทรงอยู่ในคองเพื่อสนองศรัทธาอีพ่อตาแม่ยายสน เฮาหากมีบุญล้นผลสินทานตั้งแต่ก่อนจังได้ลำมาเป็นก่อนพ่อให้พวกผู้เฒ่าเอาไปเว้าดอกต่อลาน แล้วก่อนที่หกนี่ละท่านหากคือหมู่เสนางเฝ้าหลักษาเวียงวังขั้นสั่งการทหารกลาง และมีปัญญาความรู้ดูแลบ่ได้ขาดคืออามาตย์ผู้เก่งกล้ารักษาเจ้าเฝ้าพระองค์ พร้อมกับในน้อแก้วส่งให้คงอยู่ในศีลสัตว์ปฏิบัติตามของกันปองทางนอสินซอย ทำตามอ้อยพุทโธท่านพิคาจารย์บิณฑบาตศาสนาเด้อพุทธังเฮาคง ได้ หุ่งเจริญ แล้วคุณแม่เอ๋ย อันเงาเมืองนี่เพิ่นเอิ้นเปรียบคือป่าคันดงหนา มีสาขายุ่งยางคันใหญ่สูงหลายล้น แล้วคนโบราณก็ยังเว้า คนโบราณก็ยังเว้าว่าดงหนาอาศัยป่าพอได้เป็นบอนซนขั้นเสือสร้างคางแค่นี้ และคนของเฮาคันว่านี่ก็คือดังเดียวกันการสำคัญทั้งมวลขั้นส่วนเฮาควรจำไว้ มีหลักการเพียงพร้อมซ้อมดูให้ทวนที ดีบ่ดีคนกะหูได้คอยแก่ดอกหอมทาง ฉันเลยได้ขั้นยกอ่างมีตัวอย่างให้เฮาเห็น เป็นผู้มีศีลธรรมเถือตรงดอกคงที่ แล้วสอนความดีหลายเลือหน่อยคติเตือนผู้ทำสัวใจบ่มองคันมนมัวบ่ผันปีนดดเปลี่ยนแปลง แล้วความหูจักชัดแจ้งควรตกแต่งไปตามการซุ่มลูกหลานเยาวชนทุกๆคนให้จำไว้ แล้วการต่อไปภายหน้าปัญหามีให้แก่ต่างหาวทางคันหลีกเว้นคันเข็นละของสิบ่มี แล้วสังเวียนลำนอกกาวสี่พอสังเขปอยู่ในหลัก มวลทหารองคลักอยู่ในดอกห้องนี้ ละขั้นหนักมีใจตั้งรักษาวังบ่ประมาทองค์พระบาทขันล้นเก่า สิเนา สาง นาง กาเสมโอ้ยเนา สางนางกาเสมหนอคุณยาย โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ย ลันนา
ให้รถไปซะก่อน ให้รถไปซะก่อน เสียงงามงาม
ว่าแม่สิว่าหยังก็ได้
เดี๋ยวให้รถไปซะก่อน
โอ้
มันกำลังออกมา
ว่ารถก็รถก็รถก็
รู้ตัวศาสตร์ลูกข่อยบ่หลานข่อยบ่
บ่เอาแม่นำเนาะ
ย่า ผมเอามะเขือมาปลูกไว้แล้วนะผมจะเอากลับบ้านด้วย
อืม
มันเนี่ยมันไงนะ
นะ
ขอบคุณเด้อพี่น้องฟังแล้วก็เป็นจังใดเนาะก่อนลำ คอง14มื้อนี้เป็นก่อนเงาเมือง เงาเมืองก็เปรียบซะแล้วก็คือ ไอ้ทหารองครักษ์ผู้รักษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือว่ารักษา ซุ่มเสือพระวงศ์เพิ่นล่ะเนาะ คือซุ่มอามาตย์เสนาคันเว้าตั้งแต่สมัยก่อนๆสมัยโบราณ บ่มีทหารองครักษ์ดอกเขาเอิ้นอามาตย์ อามาตย์ฝ่ายซ้ายฝ่ายขวา ซุมื้อนี้เอิ้น ทหาร
มหาดเล็กรักษาพระองค์
มหาดเล็กรักษาพระองค์แล้วพวกองครักษ์ก็อยู่ทาง ในเวียงในวังพุ้นล่ะรักษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเฮา และสมัยนี้ก็เอิ้นไป
มหาดเล็กทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เออ
เอิ้นมหาดเล็กติเอิ้นมหาดเล็ก
ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์
มหาดเล็กรักษาพระองค์ก็สมัยตะกี้
เออ
เอามาหารใหญ่บ่มีติ
แม่ใหญ่สังเวียนรู้จักตั้งแต่อันนั้นเนาะรู้จักตั้งแต่คำโบราณเนาะ <laughs> คำสมัยใหม่ก็ฮู้แน่บ่ฮู้แน่ก็ขอโทษขออภัยก็แล้วกันมันเฒ่าแล้วเฒ่าเลยบ่ โอ้ยอย่าสว่าเถาะเว้ย เอิ้นถูกแน่บ่ถูกแน่ก็อันเดียวกันนั่นล่ะ สมัยตะกี้เอิ้น พวกอามาตย์พวกเสนา
เข้าแล้ว
รักษาพระเจ้าแผ่นดินเนาะรักษาฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาตะกี้อามาตย์ว่าเด้
พะยะค่ะ
<laughs> ซุมื้อนี้ก็เปลี่ยนไปหลายๆอันหลายๆแนว
พะยะค่ะไม่หยังล่ะพระองค์
เอาพ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดอีหยัง
ตัว โอ้ยก็หูดผัก
ฮะ
ไปหูดผัก
ผักอีหยัง
ผักหวานข่อยนี่ละ
โอ้ยหูดก็หูดลงทางนั่นเด้อเด้อเจ้ามันหูดลงทางนี่มันก็เงาอันขวนมันก็ขาดค่าแล้วเนาะ
ปรุงหลายข่อยก็เลยหูด เสียงเขาอยู่ว่า เขากับเขาโลดเพิ่นยังรู้จักว่าเฮามีผักกิน
บ่แม่นเจ้าหูดใบมันลงหูดลงทางนี่แหม
ก็หูดบ่เป็นเอาเจ้าเว้าไปเลยเว้าผู้สู่เพิ่นฟังไปโลด
เอาก็หูด ข้อยก็เว้าไปนำเจ้านี่
ก็สิเฮ็ดจังซี่ล่ะเพิ่นรู้จักว่าเฮามีผักกินตัว
มันอ่างเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ยมีต้นเดียวแล้วพอได้เก็บเช้าเก็บแลงนี่
ก็ขอขอบคุญขอบคุณกันแล้วกันอย่าลืมเด้อผู้เพิ่นอันสิเฮ็ดบุญเฮ็ดกฐินหรือว่าผ้าป่าอันใดก็อันมีบุญมีทานบุญบวช
โอ้ยผ้าป่าเฮ็ดทะยานผีหลอก
บุญบวชบุญเบียดหมู่นั่นล่ะคันหาอยากได้หมอลำไปเสพไปงั้นเอารุ่นผู้เฒ่าๆคือแม่ใหญ่สังเวียนน้อยระฆังทองเนี่ย ไปเสพส่องสลองงานก็อย่าลืมจองไว้เด้อ กฐินนี่เดือนเดียวนึงเด้อ หาเต็มบ่สิบ่ได้ไปลำให้กันฟังซั่นดอกหว่ายังอีกหลายมื้ออยู่ 3-4 เดือนพุ่นจังสิพ้อกันเนาะ
เอา
3-4 เดือน 5 เดือนพุ่นคันพี่น้องอยากได้ผู้เฒ่าไปลำก็อย่าลืมจองไว้ล่วงหน้าซั่นตั่วน้อยหลายบ่ว่ากันว่าตั้งแต่ได้ค่ารถค่าลาจัก4-5 แสน
แพงกว่านั้นอีกค่าน้ำมัน
เว้าไปสลาหาได้หามีเศรษฐีใจดี เท่าใดข้อยก็ไปหมดแต่ได้ยินข่าวยินข่าวข้อยก็ไปเนาะ
แม่นบ่
ถือกินถืออายข้อยไปรถได้คู่มื้อนี่ หากิน ปลาตั้งแต่มีผู้เอิ้นบ่หาแต่จ้างดอกไปอาศัยเงินหน้าเวทีดอกนะพี่น้องเนาะ <laughs> คันอยากได้ก็อย่าลืมโทรมา 087-864-2048 เด้อหมู่ก่อนลำเพิ่นอันอยากได้นำแม่สังเวียนก็ส่งไปให้แล้วเป็นจั่งใดน้อ เขียนออกไปไปเอาออกไปมาทวนมาอ่านเบิ่งไปคันหม้องใดอ่านบ่ออกก็โทรมาถามเด้อ <laughs> ก่อนลำมันเขียนไว้แต่โดนเนาะมันลึบ อ่ะก็ขอบคุญขอบคุณกันแล้วกันจ้า พุ่นน่ะเฮ็ดจั่งซี้ข้อยก็เฮ็ดเป็นอยู่เดะ <laughs>
เป็นหยังจังซั่น
สองนิ้ว <laughs> จักเขาหมายว่าจั่งใด